สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบิร์ดมาส่งโมครั้งสุดท้าย เตรียมแหวนแต่งงานมาสวมให้ เบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโม เดินทางมารับแฟนสาว คาดนำแหวนมาสวมให้ สำหรับบรรยากาศการรับแตงโมที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเช้านี้ เวลา แปดนาฬิกา ทีมงานจากสุริยาได้นำหีบศพสีชมพูสวยงาม รับแตงโมเพื่อนำไปประกอบพิธีฌาปนกิจของทางศาสนาคริสต์ที่คริสตจักรเมโทดิสต์รังสิตคลองสี่ปทุมธานี เป็นสถานที่เดียวกับพิธีของพ่อแตงโม นายโสพล ในเวลาต่อมาแม่แตงโมเดินทางมารับร่างลูกสาว พร้อมนำเสื้อผ้าเครื่องประดับ ให้เจ้าหน้าที่แต่งกายให้ลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย นอกจากนี้เต๊ะสัตวัฒน์ ยังมาร่วมรับแตงโมด้วย และจะมีลำดับขั้นตอนดังนี้ เริ่มต้นด้วยการร้องเพลงนมัสการพระเจ้ากล่าวถึงประวัติ กล่าวถึงคำอาลัย แสดงธรรมเทศนาของศาสนาจารย์ธงชัย ร้องเพลงนมัสการพระเจ้า ศาสนาจารย์อธิษฐาน เผื่อครอบครัวของแตงโม พิธีฌาปนกิจ ณ อุโมงค์ ญาติและผู้มาร่วมงาน วางดอกไม้แสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ปิดเตาใช้เวลาเผาประมาณ สาม ชั่วโมง สำหรับหีบทีมงานสุริยาได้สร้างและออกแบบหีบบรรจุให้กับแตงโมอย่างสมบูรณ์แบบตามแรงบันดาลใจหลักๆด้วยกัน ห้า ข้อ ประกอบด้วย เอกลักษณ์และตัวตนของแตงโม สวยอบอุ่นอ่อนโยน ข้อมูลเรื่องหีบและความเชื่อทางศาสนาคริสต์จากท่านอาจารย์ธงชัย คุณแม่พนิดาขอให้มีภาพและชื่อของแตงโมบนหีบ สีโปรดของแตงโมคือสีโอรสและสีชมพู ดอกไม้ที่แตงโมชอบคือดอกกุหลาบและดอกทิวลิป ท่ามกลางดอกไม้และนกพิราบขาวที่เป็นสัญลักษณ์ทางคริสเตียน หมายถึงการนำพาไปสู่ดินแดนบริสุทธิ์ ล่าสุดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที เบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมเดินทางมาถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โดยมาด้วยรถแท็กซี่ จากนั้นพุ่งตรงเข้าไปยังห้องรับแตงโมทันที โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆ ผู้ที่พาเข้าไปคือเต๊ะสัตวัฒน์ ทั้งนี้ แม้หนุ่มเบิร์ดจะสวมหมวกและใส่แว่นดำปิดแมส แต่ก็สัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าเสียใจ เพราะเดินก้มหน้าตลอดทาง อีกทั้งได้ยินมาว่าจะนำแหวนมาสวมให้กับแฟนสาวอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ